เลี้ยวมือละสอง เจเล่แล้วเฮ็ดเดมือละสองสามอัน นะ โอ้โห วันนี้เปิดโกดัง เออโกดังมีชีวิตชีวา อืมโอ้อยู่ในนี้ตัว เลื่อมปีนี้เงาถึงศาสนาพุ่นนะอยู่ในนี้ เครื่องของ <laughs> จังว่า เอ๊ะอันเลื่อมปีนี้ถึงศาสนาท่าหรือยังน้อวะ ยายหมอสงสัย จะโพดกระเรือดอกโฆษณา อืม อืม ยูบ่อึดลวดนี่กองเอ้เล่ ลวดมัดนี่ นี่เด้อปูเตี้ยอย่าลืมเด้ออันนี้สายยางยามมือบุญมือท่านอยู่ในนี่ แบบหาสายยางต่อไปล่างถ้วยล่างซ้ำหนนะ ต่อจากก๊อก พี่แล้ว ล่างถ้วยล่างซ้ำใส่กอไผ่พี่แล้ว ให้มันเป็นให้มันเป็นอันนั้น ต่อจากก๊อกนั่น
บ่แน่อาจจะเดินทอ พี วี ซี มาเลย
เพราะว่าเฮามีท่ออยู่บ่ติ ท่อยาวๆอยู่น้ำหันก็มี
เงา
ท่อยาวอยู่หม่องหันเด้อยู่หม่องกัน อยู่หม่องหลังคารถน่ะบักยาวนึงเอาไปลองไว้หั่น
อาจจะเชื่อมต่อน้ำมันนี่แหละ
อืมเด้อ
มีของเชื่อมบ่
นั่นเด้ก็อันเด้ก๊อกอยู่หม่องหันเด้โอ่งหั่นแหละ มานี่บ่มานี่ไปหั่นบ่ปู่เตี้ย
แมน
อืมมานี่ไปหั่นไปหากอไผ่หั่น ได้คือกันเอาลองมาเสร็จนี่
แมน
นี่เด้ก๊อกหั่นจังบ่ได้ขวมถนนมานี่ไปนี่ ก๊อกเฮือนน้องพิมพ์ จ่ายปันใดก็ร้อยเก้าสิบคือเก่าละปู่เตี้ย บ่บ่จ่ายก็ร้อยเก้าสิบ
ก็เหรอ หัว บ่ได้คือมีแต่อยากตัด
ร้อยเก้าสิบสองบาทนี่โอ้ยอันส่งเขาบ่ทันพ่อห้องพ่อไห้แล้วเขาว่าอยู่ในระหว่าง จะระงับการซ้ายเพราะว่ามื้อเช้านี่ นาลาตาตีอยู่เลย
เรียบร้อยแล้วบ่
เฮ็ดเรียบร้อยเฮ็ดได้ยายหมอเก่ง
เออ
ถามอาจารย์ Google เฮ็ดจังได้ว่าประปาเกินกำหนดนี่บ่อยากไปบันดุงอุดรนี่
สมัยใดแล้วติ
น่ะเติมน้ำมันมันเท่าใดห้าร้อยผลเติมไป รถน้ำนี้อยู่แต่ว่าค่าน้ำมันนี่ตีมันหลายกว่าค่าน้ำมันบ่สมดุล
ไปจ่ายค่าน้ำวัน ค่าน้ำร้อยเดียวนี่ติ
น่ะไปเสียค่าน้ำ สองเดือน สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบสี่เดือนละ ร้อยสี่สิบสองของเงินยายหมอนะ เท่านั้นตลอดทุกเดือนใส่หน่อยใส่หลาย เปิดไว้ <laughs> เซลซะกันราคาเก่าปูเตียเอ้ย
อืม
แนวใดนอ
บายนะเฉพาะเขาจะตัดมันน้องบ่ใส่บ่
<laughs> มันบ่ใส่ตัวนี้บ่
มันบ่จ่าย
อืม อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วต้นชะมวงนี่ พูดนะมี มีมะพร้าวให้กินนะสวนเราไม่ใช่ธรรมดานะ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ก็ปล่อยน้ำใส่อยู่ ปล่อยน้ำใส่ตะไคร้ อืม ปล่อยน้ำใส่นาน้องนี่ ล่างถ้วยใส่น้ำเลาะอันสวนนี่กับปันไดปูเตี้ยเอ้ย
เออบ่ลังบ่ลังที่
บ่มันสีมันสีเน่าเหม็นบ่ มันสีเน่าเหม็นบ่ปูเตี้ย อืม
โหน้ำเขา
เด้อ พูนใส่กอไผ่เลยเนาะ ต่อกอกไปใส่กอไผ่เลยเฮา กินกอกินหน่อไม้แรงเลย ขึ้นเสาแล้วนะสองเสา เพิ่นมีขายังขึ้นสบาย บาดนี้ก็สิได้เอานี่ขึ้นละบาดนี้ไม่ข้อสอง เล็กข้อสอง ยาวหั่นสั้นต่อ ไม่พอสั่งซื้อ
พอจะหมอซื้อ
อืม
คล่องเรื่องการซื้อ
บ่มีถิ่มสร้างเตี้ย กาว่าสิได้เก็บเศษเหล็กไปขายนี่ยังบ่ได้กล้าเก็บอยู่พอมีอันต้องใส่เล็กๆน้อยๆ <laughs> ขายไม่ได้
ใจเย็น
<laughs> ขายแล้วเอ่อเวลาไปหามันยาก
ยากกันเลย
แพง
แพง
อืม เพราะฉะนั้นเอา
ก็เศษเศษมันเขาก็ไม่ขายให้ด้วย
อืม
ต้องซื้อเป็นเส้น
อืม เอาเก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เออโรงครัวโรงครัวแม่ไอ้เต้ยมองนี่
อ่าลงครัวได้
อืมขยายโต๊ะเอาโต๊ะยับไปหั่นก็เป็นบาร์บาร์ทำครัวเลยหั่นโต๊ะนะ <laughs> บาร์ทำครัวปะ
อืม
ยับโต๊ะไปหั่นอีกจังหน่อยก็เป็นบาร์ทำครัวเลย
เท่าไหร่วะ
โอ้โค้งนี่ก็มีประโยชน์ตัวนี้
อืม
โค้งของแคร่นี่มีประโยชน์เซ้ย
ตุ๊ตุ๊ตุ๊
ยังบ่แล้วอยู่สาวสาวสาวทำเล็บ เอาไปเอามาอ่ะบ่ไปบัดนี้ว่ายันอีหยังบ่นี่
บ่ บ่ไปใส่
บ่ไปโรงเรียน <laughs> เอาเอาแล้วแต่สู
ง่าย มันก็มีแนวแล้วเนาะ
อืม สงสัยสิไปเจอคาบแข็งบ่บ่กล้าเข้าไป
ได้เลยลูกแบบแบบนี้นะ
อืม
ผู้ใดจะให้จังเถื่อ
<laughs>
มีปัญหาอะไรแบบนี้
อืม
มันจะไปรอดในอะไรชีวิต
เรียนตามใจฉัน
ถ้าได้ไปทำงานในสัตว์ตามไปสัตว์คนนี้
เดี๋ยวไล่ออกแล้ว
นายหมอ
<laughs>
เดี๋ยวหมอตามไปสัตว์โอเคอยู่บอกลูกน้องนะ
บ่ใส่หยังก็เซินออกแล้วแหล้ว
คืออะ ปัญหาหลานบ่ไปโรงเรียน
อืม
ตามใจสันสิ
อืม เขียนใบลาออกเลย ดีกว่าจะโดนไล่ออกลาออกซะดีๆ
หรือจะให้ไล่ออกบ่
อืม ถ้าไล่ออกเนี่ยโอ้ชื่อเสียงเสียหาย ถ้าลาออกเนี่ยโอ้ยเขาอาจจะมีเหตุผล
อืม
อาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
เรื่องของเรื่อง อืม
หลานบ่ไปโรงเรียนแล้วแต่ที่บ่ได้เรียน
อืม โอ้ยอยากว่าไอ้เต้าน้อยมื้อเช้านี่ตื่นพะโล้พะเล่ขึ้นโอ้ยนอนลืมตื่นว่าซั่น
มากันแล้วก็จะว่า พากัน เฮ็ดบรรยุทธ์บ่ซั่นเนาะ
อืม บอกนะให้ช่วยจับอะไรบอกนะ ยังยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีอันช่วยไอ้ช่วย อืม เจอกล้องวงจรปิดแล้ว ปูติ
เดี๋ยวมันจะได้ปิดเร็วๆนี่แหละ
<laughs> เจอกล้องวงจรปิดแล้วปูติ เอ้ยเห็นขอไก่ละขึ้นหอดไก่เว้ย ไก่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 ไม่อยู่
หอบไปหอบมาแล้วเป็น หวัดเป็นไอเป็นหยังไป
ไก่บ่แข็งแรง
แต่บ่แข็งแรง เปลี่ยนบรรยากาศทุกคน
บ่ละมันกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงซื่อๆดอก ดูเตี้ย มันเข้าสู่ฤดูเปลี่ยนฤดูซื่อๆดอก เป็นไรคุณปวกบ่ขึ้นกินไม้ปูเตี้ยบ่เนี่ย เฮ็ดบ้านนอกดาวให้ตุ้มบ่ ท่อ พี วี ซี กองเอเล่อยู่ผลหลังคารถ ยาว เยอะแยะ ใครจะไปต่อไหว บ่หนาวปานใดบ่ปูเตี้ยเลยบ่ได้ดังไฟใส่กันนี่ ใส่ตอไผ่นี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนแดงก่อน
อืมสุม ให้มันใหม่ลงไป บ่ไหวได้มาเบิ่งหนังรถเตะสะดุดตอบ่ไหวเด้อ <laughs> จอหนังสิอยู่หม่องนี้แล้วนี่ ตอไผ่ล่ะ เฮาเฮ็ดนี่สั้นใต้ก็สิซ้ำนี่แหล้วปูเตี้ยลงรถใหญ่นี่ลงรถซึงนี่
หืม
นอกดาวนี่ว่าสั้นใต้ก็สิบ่สูงซ้ำนี่บ่
เอาสูงปานนี้บ่
ฮะ
เอาสูงปานนี้บ่ การสีเหลือลายไปได้บาดนี่ให้มันแซ่ใต้สีเหลือซ้ำนี่
เออ
ไอ้นี่นี่สองเมตร ห้าสิบพวงเลยดิ
เออ
มันก็ได้แต่สองสั้น เสาห้องมันได้แล้ว
เออถึงสิตัดนั่นตุ้มแล้วก็ได้วะติ
เออฮอตได้ตัดทิ้งพุ่น
อย่าคิดว่าสิบ่ได้บ่ คันแม่นบ้านเฮาเอิ้นก็ว่าเฮือนสูงหั่นล่ะว่าติปูเตี้ย บ่เอิ้นสองชั้นแหละเนาะเฮือนสูงเนาะ
เราขึ้นสูง
ทางใต้ลาดซีเมนต์ สั้นเดียวแต่ว่าเป็นเฮือนสูงคนโบราณเอิ้นว่า ชั้นเดียว มันก็สิคือนอกดาวบ้านเขียวนี่ล่ะเนี่ย เพิ่นเฮ็ดอัน สร้างต้นเพิ่นเอาห้องละสามหมื่นนี่ค่าแรงนี่ ห้องนี้ห้องห้องนี้ก็สามหมื่นห้องต่อไปก็สามหมื่น หลังนี่หกหมื่น ค่าแรง สร้างต้น
ตั้งต้น
เออเพิ่นคิดนะ
ตั้งต้นเลย
ต้นบ้านขมูลบ้านหนองทม
อ๋อ แต่ถ้ามีหนึ่งที่
เออ แกไปส่งคิดราคาแกอีก
อืม
อืม สมมติว่าของเฮาเนี่ยก็เพิ่นกระเซ็ดสองสิ้นแล้วนี่แกสองขั้นเลยนี่ปูเตี้ยแล้วไปประกบกันเลยนี่
อืม
ก็เป็นสองห้องเลยค่ะนี่ อันบ่บ่นับรวมหม่องหลังคาซึ่งสวมนั่นบ่มีอันนั้น บ่เบอันนั้น <laughs>
อืม
เอาไปจอดกันแหละบัดนี้ ให้มันเป็นเฮือนหลังใหญ่ซำนี้ก็ได้ได้แต่เขาเฮ็ดเป็นสองหลังแล้วเอาไปเอาไปตั้งซิดกันปูเตี้ย
แมน
แล้วก็เฮ็ดเป็นคอเกาะเกาะใส่กันบัดนี้ ออกเสื่อมใส่กัน เขาอยากได้หลังใหญ่เด้ คุณต้นณหนองทุ่ม <laughs> โอ้สิงอันเราบ่มาดูดำดูดีพวกเฮาเลยสิงอันนี่ อัญมณีล้ำค่านี่ เดี๋ยวดูช่าง ใหญ่จะพยายามเอาไม้คอสองขึ้นนะนี่ เหล็กคอสองเขาไม่เรียกไม้คอสองเขาเรียกเหล็กคอสองเนาะ เราไม่เอาแบบว่าหมาแงนหรือว่าโมเดิร์นยาวเราจะเอาเป็นหมาแงนกลายนะ หมาแงนกลายก็คือทรง มีจ็อกกี้ข้างหน้า สำหรับลง โกดังของน้องพิมพิมนี่แหละน้องพิมพิมได้ซ้ำนี่ละน้องพิมพิม
อืม
มีส่วนได้นะน้องพิมพิมนะ ได้อะไรจากมรดกปู่เตี้ยฝีไม้ลายมือเนาะทำจ็อกกี้ให้ เก็บปิกอัพ ปิกอัพพอมันมากกะเลื่อยเขาทั้งหลังเลยแหละหนาโกดังพอดีเลยแหละ จอดไว้ มือใดรถไถบ่ดูก็ขับมาพี่ ขนของขึ้นขนของลงจากโกดังเหมาะแหละเตี้ย
อืม
เสียบเข้ามากับขนลงเลี้ยวเขาไปหัน ขนมาแต่โคราชขนแต่นี่ไป <laughs> ขนไปขนมา เขาเรียกว่าโกดังเก็บของ คุณอาน้องเติ้นขึ้นกินอันมะขามดุไรเขาจะมาตัดลงปุเตีย <laughs> เบิดปัญญาบาดนี้ แต่เก่าเพิ่นพากันเอาไม้เนี่ยก็เอาอัน
บันได
บันไดไปพาดเลยเว้ย <laughs> ปู่กับหลาน
บ้านนี้เขาอยู่ทัน
เออวันนี้เขามาตัดออกบ่ได้กินบาดนี้ สงสัยเขาสิเกรงใจเฮาละมั้ง
เออ
เขาสิว่ามันเฟื่อยมาก ทำสะอาด เพื่อนเพื่อนบ้านย่านเฮาว่ามันหก ก็โล่งแน่ละบัดนี้เขาตัดออก หรือเขาหวาดเสียวเบิ่งยากมันขึ้นต้นมันบ่หรือขึ้นปลายมันวะติ
ว้ายเกิดตกกุกไม่
เสียงแซวแซวอยู่บ่
เกิดตกกุกไม่เป็นยังมา
เป็นเหตุอีกวะ
เป็นเหตุอีกแล้ว
เขาก็เลยมาตัดลงเลยสองงา
กูอยู่ยากได้สิว่าแหละบ่แม่นเฮาอยู่ยากเด้
เออ เออเสียงแซวแซวอยู่ที่เสียงขึ้นบักเต่ามันขึ้นยามใดมันห้องดังเลยเด้อ เขาสิว่าเฮามุดหัวไปขึ้นเงาอันบ่หรือเฮ็ดจังใดคือขึ้นได้อะนะ
เขา
เดาว่า เสียงแซวแซวอยู่ แต่ว่าเบิ่งง่ายเว้ยป่านนี้งะเสาออกงับออกมาบ่จอม
ชอบมันบอก
อืมแต่เก่าหลดโอ้สีหลุมบ่สีหลุมบ่อยู่หลุมบ่หลุม
ทำเฮียงอนอยู่สิ
อย่าหำฮีหำฮ้อนอยู่บัดนี้สิ้นเรื่องปูเตี้ยมาขัวออก
เป็นอะไรเนี่ย
อืม ปานเนี่ยก็เผาต้องเหลืองขุดมันอันแซงพุ่นแล้วนี่ มันอ่อนมันแซง หูจิงปิงลงไปจนดากเงื้องเขาขุดนะ
โอ้
เอามากินแทนเขานะ
ท้องกันนะ
อืมพี่ต้องเหลืองนะ เขาเขาบ่ขุดให้เงามันเสียหายได้ปูเตี้ยเขาสิขุดแล้วเจาะหูเข้าไปแหละไปตัดเอาทางใต้นะ
เจ้าหัวอยู่ใต้คน
เออดันเอา
โอ้
เขาย่านมันอันคันเงามันตายแล้วมันสิบ่ได้กินงวดต่อไป <laughs> เขาเลยขุดไปเจาะเอาทางใต้พุ่นนะ
แสดงว่าเขาพัฒนาอยู่
เออเขาเฮ็ดจังซั่นมาแต่บรรพบุรุษ
เดี๋ยวว่า
บัดนี้
เดี๋ยวปีต่อไปเราก็มากินต้นเก่าใช่ป่ะ
เออปีต่อไปก็มามามาฮู้เก่านี่ล่ะ ฮู้ฮู้ที่เคยขุดไว้นี่ล่ะ ดีบ่ดีมันอาจสิย่อนลงไปในฮู้ให้กินเลยก็ได้ โผล่ลงไปครึ่งหนึ่ง โอ้ของหนักของหนัก